ใช้มากี่ปีแล้วนะพี่ใช้มาสามปีแล้วเนาะสามปีสามปีเต็มสามปีกว่าด้วยนะครับประจิตภาพในความนี่คืออยู่แถวหน้ามาตลอดครับผมนี่ฮะโอ้เหลืออีกสามร้อยตัวนะครับวันนี้ออกหมดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรางดอาหารแล้วใช่ไหมครับพี่โตเนี่ยกาลังจะงดอาหารกําลังจะงดอาหารเลยเนาะเขาเขาให้งดทั้งหมดกี่ชั่วโมงพี่ก่อนก่อนจับสิบสองชั่วโมงสิบสองชั่วโมง ดูลักษณะสีอมชมพูเลยนะครับเนี่ยเดินไปดูได้น้ำดอเนี่ยดูนี่โอ้โหบึกเลยนะเนี่ยใหญ่ร้อยร้อยรุ่ม105ร้อยห้าหรือเป่าพี่ร้อยสี่สิบใหญ่มากขอบอกนี่อ่ะดูใหญ่มากเลยนะครับนี่ สำหรับท่านใดน,นะครับที่อยากรู้ว่าโตทันใจใช้แล้วเป็นยังไงนี่ดูเลยนะครับวันนี้เรามีรีวิวให้ดูเลยนะครับรีวิวจากผู้ใช้จริงด้วยนะครับอันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่โตด้วยนะครับจากจังหวัดพัทลุงนะฮะวันนี้พาให้เรามาชมถึงที่เลยนะครับผมนี่ดูแต่ละตัวกินอิ่มนอนหลับวันนี้จะพร้อมย้ายบ้านแล้วนะครับวันนี้พร้อมย้ายบ้านแล้วนะครับวันนี้เลยสั่งงดอาหารแล้วนะฮะตอนนี้ นี่บอว่าเจเลียดัง <ผม S 2> เล<ร>้าตัวนี้ไม่ต่ำจาก120กิโลแน่เลยครับผมปิดเล้ามาคือไม่ต่ำจาก120